ใกล้สำเร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันอีกสักนิดตรงนู้นผมจะขี่จักรยานบนสะพานนู้นนะครับ ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่วิวสวยมากๆเลยนะครับจะมีเกาะขวางอยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็เห็นสะพานเนี่ย ขาดอยู่แค่หนึ่ง span เท่านั้นนะครับทางฝั่งซ้ายมือของเสาไพลอน ประมาณในเดือนนี้นะครับ จะสำเร็จแล้ว สะพานทั้งหมดก็จะเชื่อมจบแล้วคนก็สามารถเดินไปหากันได้เลยนะครับ สวยมากเลยครับอยู่นี้ ครับสวัสดีครับผมพากลับมาที่สะพาน Storstrøm Bridge อีกครั้งรายสัปดาห์นะครับ weekly เพื่อให้ท่านเห็นความก้าวหน้า step by step เลยนะครับตอนนี้นะฮะ เราได้ยก span รองสุดท้ายขึ้นมาแล้วนะครับ span รองสุดท้ายนะครับ นั่นหมายความว่าอะไรนะครับ งานกำลังจะจบลงแล้วครับไปดูครับว่าตอนนี้ ลักษณะของสะพานเป็นอย่างไรบ้างครับไปดูครับครับข้างหน้าเราก็คือสะพาน Storstrøm Bridge ตรงบริเวณ pylon นะครับ เห็นได้ว่า ทั้งกวางขวามือที่เรามาถ่ายกันเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยได้ยกขึ้นมาติดตั้ง และเชื่อมต่อแต่ตอนนี้ยังไม่เรียบร้อยนะครับกำลังลงเหล็กกันอยู่ แต่ด้านซ้ายมือมี span ช่องว่างอยู่หนึ่งช่องนะครับ ตรงจุดนี้นะครับจะเป็น span สุดท้ายนะครับที่เราจะยกติดตั้งกันในเดือนนี้นะครับแต่ยังไม่รู้วันไหน ขึ้นอยู่กับทางลงหล่อนะครับ เรามาดูภาพ ระยะทางไกลกันนะครับ โน่นฮะ จากบริเวณแรมนะครับขึ้นมานะครับ ผ่านเกาะนิดนึงนะครับ แล้วเราก็ วิ่งมาหาตรง pylon ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปตรงบริเวณปลายสะพาน ตรงบริเวณเกาะฟอลสเตอร์นะครับโดยมี สะพาน Storstrøm Bridge ตัวเก่านี้นะครับเป็น อยู่ด้านหน้าของเรานี่นะครับ ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยจะวิ่งไปที่บริเวณเฟเมนเบลนะครับซึ่งเชื่อมระหว่างประเทศเดนมาร์กและเมืองฮัมบูร์กของเยอรมันนะครับ จากปลายเกาะฟอสเตอร์นี่นะครับจะเป็น ทางรถไฟเชื่อมต่อกับ ประเทศเยอรมนีโดยที่ตอนนี้มีโครงการเฟมันเบลนะครับเป็นอุโมงค์ลอดใต้ทะเลนะครับ ก็ไปหาดูกันได้นะครับว่า มันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเอามาดูตรงนี้ของเรานะครับ ตรงสะพาน Storstrøm Bridge เนี่ยคาดว่าจะใช้เวลาประมาณสัก3 เดือนในการทำให้มันสำเร็จนะครับ นะฮะทุกท่านก็คงจะจดจ่อว่า งานของพวกเราเนี่ยจะเสร็จเมื่อไหร่นะครับ ไม่รู้ ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่เหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าพูดถึงเรื่องของ structure นั่น ก็อาจจะเสร็จภายใน3 เดือนนะครับแต่ว่า งานอื่นๆที่ทางบริษัทนั้นยังไม่ได้มอบหมายไว้ก็อาจจะมีเพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็เป็น งานเก็บนะครับ ก็มีหลายท่านนะครับมีความกังวลมากเลยนะครับว่าพวกเราจะกลับบ้านกันเมื่อไหร่เป็นห่วงแทนเรา <laughs> ถามกันมาตลอดนะครับ งานจะเสร็จหรือยัง ก็เอามาให้ดูกันตลอดเหมือนกันนะครับ ว่าเป็นแบบนี้ ถึงขนาดนี้แล้วนะครับ ก็ ลองพิจารณากันเองนะครับ ว่ามันจะเหลืออีกนานแค่ไหนนะครับ ก็ ตามที่เห็นนะครับ ผมที่เมืองวอลเลงบอกประเทศเดนมาร์กนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 3 โมงเย็นนะครับ มีเมฆฝนกระหลุ่มเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ น้ำเย็นมากแล้วมือก็เย็นมากแล้วก็ลมพัดด้วยนะครับ ผมก็พยายามจะเดินทางมานะครับ โดยใช้จักรยาน มาที่สะพาน Storstrøm Bridge แล้วก็ถ่าย ไปให้ดูด้านหลังนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่ใกล้ที่สุดแล้วนะครับ ใกล้ที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้นะครับ โดยการที่ขี่จักรยานมานะครับ จักรยานก็อยู่ตรงนี้นะครับ ขี่จักรยานมานะครับ แล้วก็ มาหาทำเลแล้วก็ถ่ายวิดีโอ ไปสู่สะพานด้านข้างนะครับ ให้เห็น ซึ่งก็ ใช้เวลาสมควรในการถีบจักรยานมาเหนื่อยเหมือนกันนะครับ ประมาณ 2-3 กิโล ครับ ก็ขอบคุณมากครับ ตอนนี้ก็ สะพานก่อสร้างไปด้วยดีนะครับ แล้วก็กำลังจะสำเร็จ มีรถไฟวิ่งมานะครับ นี่ฮะ ครับผม เมฆฝน เยอะมากที่เมืองวอลเลงบอกในขณะนี้นะแต่ว่าหิมะยังไม่ตกครับ หลังจากวันนั้นที่หิมะตกมาแล้วก็หายไปเลยครับ ก็ดีเหมือนกันครับ ผมยังไม่อยากให้ตก ผมอยากให้เชื่อมต่อสะพานทั้งสองฝั่งให้เสร็จซะก่อนแล้วค่อยตกนะครับ เพราะผมลำบากในการที่จะเทคอนกรีตนะครับ ถ้าผมลงเหล็กแล้วเนี่ยหิมะตกลงไปในแบบ ผมเทปูนไม่ได้เลยนะฮะอันนี้ลำบากมากๆโอเคครับขอบคุณมากที่รับชมนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมกลับมาที่บริเวณรอยต่อของถนนที่เชื่อมเข้าสู่สะพาน Storstrøm Bridge ของเรานะครับ เบื้องนี้คือสะพาน Storstrøm Bridge ใหม่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตรีวิว ให้ท่านได้ชมนะครับ สะพาน ทางขึ้นสะพาน Storstrøm Bridge นะครับ ผมจะขอพูดว่า ตรงนี้คือบริเวณสะพานที่มาจากเมืองวอลเลงบอกนะครับ แล้วก็จะมาคู่ขนานกับรถไฟนะครับ ตรงนี้คือทางรถไฟนะครับ ที่จะไป เฟลมันเบล นะครับ ตรงนี้ทุกท่านจะเห็นว่าถ้าเราขับรถขึ้นไปด้านบนนะครับ ตรงนู้นเป็นสะพาน นี่คือทางขึ้นสะพาน ตัวใหม่ของเรานะครับ ส่วนตรงจุดนี้เนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ จะเป็นทางรถไฟนะครับ ที่ เป็นจุดแยกกันระหว่างรางที่ขึ้นบนสะพานนะครับ แล้วก็รางที่เป็นใช้รางตัวเดิมจะเลี้ยวซ้ายไปทางโน้นนะครับ ครับผมข้ามมาไม่ได้เนื่องจากมันเละมากเลยนะครับ ตรงจุดนี้นะครับจะเป็นสะพานนะครับเข้าไปที่เกาะ มาร์เนสโดนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยจะวิ่ง ไปตามเส้นทางเดิม ถ้าเป็นรางเดิมก็จะวิ่งไปบนรางเดิมทางด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็วนซ้ายออกไป ทางนู้นนะครับ แล้วก็ เลี้ยวไปขึ้นสะพานตัวเก่า แต่ถ้าเป็นของรางใหม่เนี่ยรางใหม่จะวิ่งตรงขึ้นไปเลยตรงนี้หรือวิ่งตรงขึ้นสะพานไปเลยนะครับ จะวิ่งตรงขึ้นสะพานไปเลย นะครับส่วนถนนนี่นะครับเมื่อก่อนนี้ก็จะวิ่งลอดใต้สะพานตัวนี้ไปแล้วก็ไปขึ้นสะพานเดิมตอนนี้เปลี่ยนใหม่เป็นวิ่งตรงขึ้นไปสะพาน Storstrøm Bridge ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านข้างของสะพานนะครับ ครับถัดจากถนนนะครับดูนะฮะ ตรงนั้นคือทางขึ้นสะพานนะครับนู่น นะฮะสะพานนะครับ เมื่อมองทางขวามือหน่อยตรงนี้เป็นสำนักงานโครงการนะครับแล้วก็สายงานก่อสร้างในการนำ หล่อ precast yard ต่างๆอยู่ในโรงหล่อทั้งหมดนะครับตรงนี้เป็น main office เลยนะครับ แล้วก็มี โรงหล่อปฏิบัติการตั้งแต่โรงดัดเหล็กนะครับ หมายเลข5ตรงนั้นจะเป็นอาคาร4นะครับก็จะเป็น เกี่ยวกับเรื่องของ pier segment ตรงนู้นเป็นอาคารหมายเลข2จะเป็น girder นะครับโรงอันนั้นใหญ่มากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู ไปเรื่อยนะครับ ครับตรงนี้ก็เป็นโรงหล่อนะครับนี่อาคาร4มาถึงอาคาร2ครับโอ้โหใหญ่มโหฬารเลยครับบอกตรงนี้ ใหญ่มากๆครับ เป็นอาคารที่ใช้ในการหล่อ คอนกรีตทั้งหมดนะครับตรงนี้เป็นสะพานนะครับ สะพานขึ้นไปข้างบนนะครับนี่ฮะวิ่งขึ้นไปข้างบนนะครับ สะพานนี้วิ่งขึ้นไปข้างบนนู่นคือสะพานของเรานะครับนู่น ขึ้นไปวางข้างบนนู้นนะครับนี่คือสะพานนะครับ ครับนี่คือ แรมนะครับที่เริ่มลง มันทะเลฝั่งมาเนสโดนะครับ จะวิ่งตรงไปเรื่อยๆนะครับ ไปที่กลางสะพานนู่นนะฮะวิ่งไปฝั่งฟอสเตอร์ สะพานตรงนี้จะวิ่งไปที่เฟเมนเบล ตรงนู้นจะเป็น สะพาน Storstrøm Bridge ตัวเก่านะครับ มันจะมีเส้นทางที่วิ่งอยู่ในเกาะเนี้ย มาตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปบรรจบกันบริเวณแถวๆนี้นะฮะบรรจบกัน แล้วก็จะวนมาใหม่ นี่ฮะ ก็จะวนกลับมาที่สะพานตัวเดิมนะครับ อันนี้พอเข้าใจนะครับในกรอบมาเนสโดถ้าไม่เข้าใจลองเปิด map ดูนะครับ Google Map ดู เห็นโครงสร้างของสะพาน Storstrøm Bridge อย่างดีเลยนะครับ ครับผมก็พามาดู ประมาณสัปดาห์ละครั้งเนื่องจากเป็นวันหยุดนะครับ น้ำทะเลใสแจ๋วมากเลยแต่เย็นมากๆ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ 6 องศานะครับ เดือนนี้ไม่มีหิมะเลยมีมาครั้งเดียวแล้วก็หายไปเลยนะครับ ที่เดนมาร์ก น้ำเนี่ยใสแจ๋วเพราะเป็นทะเลนะครับ เป็นน้ำทะเลแล้วก็เย็นแน่ๆเลยผมขับจักรยานมาเนี่ยเย็นเจี๊ยบเลย นะครับนะฮะ Storstrøm Bridge ที่เราสร้างอยู่ ตอนนี้เรายก span ไปได้1 span แล้วขาดอีกแค่1 span สะพานจะครบทั้งหมดเลยนะครับ48 span ครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมที่จักรยานไปดูตรงนู้นนะฮะสะพานบนสะพานนู้น